หมอบไม่ค่อยได้
โอ้โห
โอเคครับผมก็ต้องขอ
โอ้ย
กราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมแล้ว สันขวานยักษ์นะครับวันนี้เราก็ นี่ครับน้องเทาเตอร์ของเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้วน้อง เป็นไง คือเนี่ยมันเป็นรถจ่ายตลาดครับผม ดูดิ กระจงกระจกก็แบบอยู่ครบทุกอย่างนะครับหม้อกงหม้อกรองอยู่ครบทุกอย่าง แล้วน้องๆอยากรู้ไหมว่า สเต็ปมันคือสเต็ปอะไร ก็มาดูนี่เลย ให้ดูแบบ คือตอนนี้คือใครดูก็แบบว่า มันเป็นรถเดิมใช่ไหม
อือฮึ
เดิมทุกอย่างนะครับคือมันบอกเลยว่ารถคันนี้มันเป็น วัยรุ่นเขาเรียกว่า ทรงวัยรุ่นอินโด นะครับ เดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยวมันไหม้
ทำไมถึงวัยรุ่นอินโดเพราะอะไร
คือวัยรุ่นอินโดนีเซียเขาจะเล่นรถแบบเดิมๆอย่างนี้
อือฮึ
เขาจะเล่นแบบเดิมๆคือเขาจะแบบกระจงกระจกเขาจะไม่ถอดนะครับแต่ว่าของพี่ยักษ์เดี๋ยวซื้อตะกร้ามาใส่ด้วยแล้วก็จะประกอบชุดสีเวลาเขาหมอบนะครับสำหรับ แอล อี ดี มันจะหมอบไม่ค่อยได้
โอ้โห
คือกูบอกเลยว่ากูตัวใหญ่กว่ารถว่ะ
คนกับรถทำไมเข้ากันจังวะ
เออคือแบบว่ามัน
ดำแดงเออ
พี่ยักษ์แบบไม่น่าจะสมกับรถนะครับน้องๆคือแบบไม่น่าจะเล่นรถเล็กไหวอ่ะโอ้ คือมันหมอบไม่ได้น้องๆคือแบบตัวเราใหญ่ไง
<laughs> ไปไปไปทำกับข้าวดีกว่าเธอไป
เออน่าจะทำกับข้าวอะไรดีที่สุดแล้วแบบว่าแต่ว่าอยากให้น้องๆดูคลิปรถด้วยไงเดี๋ยวน้องๆจะว่าเฮ้ยพี่ยักษ์พี่ไม่มีคลิปรถบ้างเลย
เธอก็เก่งเธอก็เก่งรถนะอีเน่าเธอก็ปั้นชนะบักโน่มาแล้วเออ
รถฉันแรงทุกคัน นะเธอมาดูนี่เธอมาดูใกล้ๆนี่ นี่เป็นเรือน ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ
อือฮึ
อ่าสเต็ปเครื่องทุกอย่างเดิมสเตอร์ สิบหกยี่สิบหกสามสิบ
อือฮึ
อ่าสิบหกสามสิบ เครื่องโลโก้ยังอยู่
อืม
ไม่เมื่อฉันว่าฉันไป run-in มา จากรถศูนย์โลฉันไป run-in มายี่สิบห้าโลตอนเนี้ย
โอ้โหรันอินเยอะอยู่นะยี่สิบห้าโล
ใช่ คือแบบรถเดิมๆอะครับน้องๆคือแบบไว้ไว้ให้เมียขี่ไปตลาดแต่ที่น่าเสียใจที่สุดเลยนะครับคือแบบว่าสั่งท่อหมกไป
อืม
กลับได้ท่อ ท่อปาร์ตมา
อืม
มาดูดิ เนี่ย นี่
วัดอะไร
คือมัน มันไม่ใช่ท่อแบบเงียบอะคือเราสั่งแบบเงียบไปแต่ว่า เขาจัดแบบสเต็ปห้าเก้ามาให้พี่ยักษ์แบบก็ไม่อยากจะแอคอยู่แล้ว
โอ้โหชิงเดียวติดเลยเหรอ
ใช่มันเป็นรถเดิมสเต็ปใช้งานกล่องเดิมทุกอย่างแต่ว่าหมก แรงมาก ก็ไม่อยากจะแอคอยู่แล้วเนี่ย ระดับเครื่องแป๊บนึงเนี่ยเห็นไหมเขาแบกเครื่องกลับบ้าน เครื่องเนี่ยยังไม่สู้ของผมเลย เครื่องนี่บอกเลยว่าติดเครื่องไอ้นั่นอย่ามาใกล้เลยคนละเรื่องคนละเรื่องจริง
โอ้โห
คนละเรื่อง
ขนาดยังไม่สตาร์ทยังรู้สึกแรงกว่ารถมันอีก
เนี่ยถามคนถามคนประกอบระหว่างเครื่องนี้กับเครื่องนั้นคนละเรื่องเลย
เครื่องนี้แรงกว่า
เออ
เอามึงก็ต้องเอาเครื่องกูแรงดิ
เครื่องเครื่องนี้มันเครื่องชักห้าไหมเครื่องมึงมันไม่มีชักไหม
ไม่
โอ้ยกูชักแปด
ชักแปดที่อะไร
มึงชักว่าวดิ
ล่างเดิม
อันนี้พี่พี่เลยจะเอาไปทำอะไรเครื่องนี้
ไม่บอก
ไม่บอกไม่ถามไม่ตอบไม่ต้องตอบทั้งนั้นเออไม่ต้องบอกไม่รู้
มึงไม่รู้อะไรพี่เลอแกเป็นสาย ดันโลในป่า
ดันโดนอะไรป่าอ๋อจะเอานี้ไปใส่วิบาก
เขาเรียกว่าดันโลทางลูกหลังเว้ย
ไม่รู้แค่ว่าแรงกว่ารถไอ้ยักษ์อ่ะ
แค่นี้ก็ไม่ลื่นแล้ว
ดันไว้พี่หนีบไว้
ไม่ใช่ไม่ได้หนีบไว้เขา
มันติดลูกสูบ
ติดโบใส่ครบหมดแล้ว
มึงว่ารถคันนี้กูแรงวะ
ไม่แรง
เอาไม่แรงได้ไงห้าเก้าชักแปด แต่ท่อแบบ แค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันแรงแต่ว่าปัญหาก็คือ
ชาวบ้านจะด่านะ
ชาวบ้านจะด่าเอาเพราะท่อแม่งโคตรดัง
แล้วไปสั่งมาทำไม
ใครสั่งท่อให้กูกูก็อยากจะรู้เหมือนกัน
ไอ้เหี้ยเฟิร์สไอ้เฟิร์ส
ไอ้เฟิร์สอีกแล้วเหรอไอ้เฟิร์สเซอร์เวย์นี่มันแบบว่ากูบอกสั่งผ่าหมกไปมึงสั่งผ่าผับโอ๊ตมาให้กู
แต่ว่าอันนี้มัน กล่องเดิมอ่ะน่าจะวิ่งอยู่ประมาณแบบ
ร้อยแปดสิบจี
หนึ่งร้อยแปดที หนึ่งศูนย์แปด
เหี้ยร้อยแปดจีก็ไม่ได้เหรอ
เอ้ยกูว่าถ้ากูส่งงานน่าจะมีประมาณร้อยหกสิบแน่นอน
ร้อยหกสิบร้อยหกสิบจะไปเจ็ดใช่ไหมหนึ่งศูนย์หก
ร้อยหกสิบดิหนึ่งหนึ่งหกศูนย์ดิ
หนึ่งหกศูนย์ใช่ไหม
แต่ต้องเป็นกล่องเปิดถ้าเป็นกล่องเดิมๆอย่างเงี้ยน่าจะวิ่งอยู่ประมาณร้อยยี่
ได้เหรอ
ร้อยยี่สิบได้อยู่
คือแบบตอนนี้อยากเข้าไปถามในบ้านว่ามีรถแรงๆป่ะ
มีคันหนึ่งอะมึงเอา
เอามาเสิร์ฟกับกูหน่อยดิใครก็ได้ บิบงบิบากอะไรก็มาเสิร์ฟกับกูเหอะ กูบอกเลยว่ากูจะไม่วิ่งด้วยสักคัน ก็แค่นั้นแหละ
ทำไม
เพราะกูไม่สู้ เออ ไอ้อัน รถเองแรงป่ะ
ต้องกลับไปลดน้ำหนักก่อนค่อยมาคุยกับผม
อะ
ต้องกลับไปลดน้ำหนักก่อนค่อยมาคุยกับผม
โอ้พี่ไม่ต้องลดน้ำหนักแรงโม้กูเยอะอยู่แล้วยังไงกูก็ชนะพวกมึง รถแพ้ช่างมันครับผม แต่เสียหน้าไม่ได้
รถมึงกาก
ใช่ไหม
รถมึงกระจอก
เนี่ยกูอยากเจอกับคันนี้มากเลยเนี่ย
รถโอ้ยมึงไม่ได้ใกล้กูหรอกติดเครื่องยัง
มึงห้าเจ็ดกูห้าเก้าใครจะไม่ได้ใกล้กัน
แบตเตอรี่นะ
มาดูด้วยอ่าน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ชน
ไม่ได้นวดดี
เอา ไม่มีอะไรหรอก
เนี่ยผมเติมลมยางก็แรงนะพี่คันนี้
เฮ้ย มึงรู้เปล่าคันนี้เนี่ยมันไม่
แค่ยืนเฉยๆก็แพ้กูแล้ว
อย่าว่าจังซ่า
ล่าสุดครับน้องๆลูกสูบเหลือเม็ดเท่านิ้วโป้ง แล้วรถคันนี้มันเป็นรถแบบรถบดลูกสูบ
ไล่เบา ไล่เบาพี่
มันเป็นรถรถที่แบบชอบบดลูกสูบนะครับแบบลูกหกหกเงี้ยเหลือเท่านี้
ไล่เบา
เดี๋ยวไว้ก็
จับเกียร์เบา
ผมไล่เบาไงมันหนักหนักเกิน
ไล่เบาโอ้โหไล่เบาไม่ได้ได้ได้มาน้องๆไม่ต้องดูมันละพวกนี้มันไม่สู้เราหรอก
ไล่เบา
เราไป present รถเราต่อดีกว่า มา คือเมื่อกี้สจลองแล้วแต่พี่ยักษ์ยังไม่ได้ลอง มาเดี๋ยวฉันจะพาเมียขี่เลยดีกว่า
โอ้ยไม่เธอขี่ก่อน
ฉันจะพาเธอขี่ไปตลาดเนี่ยเราขี่ไปนี่ไปลองดู
ไม่ให้เธอขี่หรอกฉันจะขี่ตามเองแล้วฉันจะขี่เอง
มามาเธอมาขี่ซ้อนฉันเลยเนี่ยเดี๋ยวเธอถ่ายเดี๋ยวฉันจะพาเธอขี่
ไม่เธอ
ฉันซื้อมาให้เธอเลยเดี๋ยวรถไปตลาดนั่นนี่
ไม่ฉันอยากให้เธอขี่ดูก่อนแล้วฉันจะขี่เองเลยขี่โชว์เลย
ฮะ
ขี่โชว์เลย เขาจะจอดรถไหม
จอดไม่ได้ตรงนี้ เหมือนมึงเหนื่อยอะนะ
เอาเซโลโก้ไหมนี่
ไม่เสีย แต่เสียงมันดัง จริงๆน้องๆไม่ต้องขี่หรอกเพราะเสียงมันดัง
เอาขี่ดูให้ดูสักซิงเกิลหน่อยปื๊ดไปเดียวไหมล่ะ
มันเสียงดังชาวบ้านแถวนี้เดี๋ยวเขาปาคงปาขวดมา
จริงเหรอ
อ่ะอยากดูไหมนี่คือรถแม่บ้านนะครับผมก็ซื้อมาให้แม่บ้านแข่งไว้แข่งกันนะครับไอ้เฟรมก็มีคันหนึ่งสีขาวนะครับลงรถอ่าแพรรถแพรสีเขียวสีขาวล้อล้อล้อ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ต่อเกียร์ระวังหงายนะเว้ย
จริงเหรอ
ใช่ รถไม่มีคลัตช์นะอย่ากำคลัตช์นะเออก็คือทรงมันได้นะแต่ว่าคือมันเป็นมันเป็นรถไปตลาดแล้วเธอจะเลี้ยวมาชนฉันทำไม เนี่ยมันเป็นรถไปตลาดเธอเธอลองตั้งขาตั้งแล้วแบบลองหมอบให้ให้น้องๆได้ดูดิว่าเธอจะหมอบเก่งหรือเปล่า
แคบ โอ้ยไม่เอาไม่ชอบข้าวหมอก
เธอลองหมอบดิ
มันต้องตั้งขาตั้งเหรอ
เออตั้งขาตั้งลงงั้นแหละหมอบดิ โอ้
ร้อน
ลีลาว่ะเร็วๆสี่สิบนาทีเอง
นี่เหรอ นี่เหรอ
ตั้งขาตั้งลงดิ
<laughs>
เฮ้ยมึงดูดูดูทรงทรงหมอบดิ เร็วหมอบหมอบไหม
เอ้ยอายว่ะ
หมอบไหมก่อน เนี่ยหมอบเอ๊ เป็นไงรถไปตลาดฉัน
<laughs>
แต่ว่าตอนนี้บอกเลยนะครับน้องๆถ้า
อะไร
แต่ว่าตอนนี้ก็บอกกันเลยนะครับน้องๆว่าถ้ายังไม่เปลี่ยนท่อก็คงจะไม่กล้าขี่นะครับผมเพราะว่าถ้าเข้าไปในตลาดเขาคงด่าพ่อด่าแม่แน่นอนนะครับผมก็
โอ้ยฉันไม่กล้าขี่รถรถสภาพเปลือยขนาดนี้รถรถเหลือ
เปลือยอะไรเดี๋ยวฉันจะไปกรอบประกอบอยู่มันก็จะเป็นชุดเฟรมชุดเดิมของมันหมดเลย
รถหรือเศษเหล็กวะ
เศษเหล็กบ้าอะไรยี่สิบห้าโล โอเคนะครับน้องๆใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ยักษ์ด้วยนะครับแล้วก็ กดติดตามน้องเทาเตอร์ด้วยนะครับว่าพี่ยักษ์จะแต่งอะไรมันต่อนะครับแล้วก็อย่าลืมแอดไปเล่นเกม
กดติดตามเมียด้วยคุณเต๋าสันขวาน
อย่าลืมแอดไปเล่นเกมนะครับผมแอดเจ็ดแปดเก้าฟันจีตรงนี้นะครับแล้วก็ติดตามด้วยนะครับช่องลูกเต๋าสันขวานไม่ต้องไปติดตามมันหรอกไปแล้วทุกคนบ๊ายบายเฮ้ย
ฝากช่องด้วยทุกคนฝากช่องด้วย
เองอะไว้กับรถพี่ปะ
เฮ้ยรถพี่ยักษ์ที่ไหนวะแบบโหหรอก
โอ้มึงแบบมองไม่เห็นรถกูเลยเหรอ รถกูออกจะแรงมึงไม่เคยเห็นในสายตามึงเลยเหรอ
รอนานแล้ววะ
โอ้ก็อยากเจอห้าเจ็ดอ่ะห้าเจ็ดอ่ะบักอะไรบักเด้บักเด้เหรอบักเด้เดี๋ยวเจอนี่นี่นี่เดี๋ยวเจอนี่เดี๋ยวเจอนี่เดี๋ยวเจอนี่
เอา มาเลยดิฟ้า
โหเดี๋ยวให้พี่เต๋าขับเลยมึงไม่ต้องนั่นหรอก
จริงเปล่าถามพี่เต๋ายัง
จริงๆเออ ไม่ต้องถามกูจับจูจูดอย่างเดียว
เฮ้ยจับจุดอย่างเดียวยัดโย
ใช่ มึงก็ดูแค่ทรงมึงก็ดูแค่ทรงก็รู้แล้วว่าเมียกูเนี่ยสุดยอดแค่ไหน
เหนื่อย เหนื่อยแล้ว
เออ
เหนื่อยแล้ว
ไม่อยากจะแอคหรอกไปเลย
เจอกัน โอ้ยโหดจังวะ